ต้องถามว่าในกรณีบุคคลนะคะล้มละลาย ที่ มีการเก็บรักษาหรืออารักขาเงิน ไม่ว่าจะอารักขาในนามตนเองก็ดี ในนามบุคคลที่ตนเองไว้วางใจก็ดีเช่นใช้บัญชีพ่อก็ดีบัญชีแม่บัญชีญาติพี่น้องก็ดีนะคะ มีใครการันตีได้ไหมว่า เขาจะไม่ดึงเงินนี้หายหรือสมมุติว่านะสมมุติว่า เอาไว้ในบัญชีพ่อด้วย บัญชีพ่อบัญชีแม่บัญชีน้องบัญชีคนที่เราไว้ใจที่สุด ใครจะการันตีได้ไหมว่า เจ้าของบัญชีจะไม่หนีไป อย่าลืมนะเงินเนี่ยไม่ได้เข้าอยู่ในบัญชีคนล้มละลายอยู่แล้วแต่อยู่ในบัญชีคนใกล้ชิด อนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีอะไรที่เที่ยงไม่มีอะไรที่แน่นอนความคิดของคนเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถ้าหากว่าสมมุตินะครูนัทเอาไว้ในบัญชีพ่อครูนัทรับบริจาคในบัญชีพ่อ ครูนัทจะยืนยันได้ไหมว่าพ่อครูนัทจะไม่หนีไปไหนสมมุติพ่อมีเงินสักสิบล้านยี่สิบล้าน ไอ้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาจริงแล้วนะครูนัทถึงได้พูดมันเป็นคดีที่ครูนัทเคยให้คำปรึกษาจริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง นะคะ ปรากฏว่า มีเงินเยอะแล้ว อันนั้นแค่หลักล้านเองนะ พอพ่อมีเงินปุ๊บพ่อจะมีเพื่อนทันที นะเมื่อมั่งมี มิตรมากมายหมายเมียงมองเห็นไหม พ่อมีเพื่อนทันที พอพ่อมีเพื่อนปุ๊บ เพื่อนยืมเงินบ้างล่ะเพื่อนอะไรบ้างล่ะ ดึงเงินไปให้เพื่อนยืมเพื่อหวังหมุนก่อน เพื่อนบอกคืนแน่นอนก่อนก่อนที่จะทำบุญคืนแน่นอน เพื่อนยืมเงินไปเรียบร้อยคือก่อนที่จะใช้เงินตามตามที่ระดมมาเนี่ย อันนี้ก็เป็นการระดมทุนในในไอคดีที่ครูนัทให้คำปรึกษาเนี่ยเป็นเรื่องสหกรณ์ เป็นเรื่องการระดมทุนสหกรณ์ นะคะ ปรากฏว่าเพื่อนยืมเงินเสร็จเรียบร้อยยังไงคะ เพื่อนบอกจะคืนแต่ไม่คืน อ้าวทีนี้พ่อครูนัทจะเอาเงินที่ไหนมาให้ครูนัทไปทำบุญตามที่ครูนัทเรี่ยไรรับบริจาคมา ไม่มีเงินคืนเนี่ยทีนี้ แล้วใครรับผิดชอบ ในเมื่อบุคคลล้มละลายเขาทำเขาเป็นโมฆะไปแล้วใครรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นความเป็นบุคคลล้มละลายถ้าหากว่าคุณเป็นพับลิก คุณเป็นบุคคลสาธารณะแล้วคุณเกี่ยวข้องด้วยเงินของประชาชน ถ้าหากคุณคิดว่าไม่ต้องบอกจะวัดดวงให้ศาลวินิจฉัยก็แล้วแต่ อันนี้ไม่มีใครตอบได้ แต่ครูนัทอยากจะบอกว่าต่อไปนี้ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้ต่อไปนี้ให้ระมัดระวังเรื่องกฎหมาย แล้วจำไว้เลยว่าถ้าเราเป็นบุคคลล้มละลาย ครูนัทไม่อยากให้ไปวัดดวงกับศาลนะคะ ไม่อยากให้ไปวัดดวงกับศาล เพราะศาลท่านจะมองแบบ แบบที่ทนายฝ่ายที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องบอกมองหรือเปล่า อันนี้วัดใจกับศาลนะคะ วัดกันห้าสิบห้าสิบเลยนะ ถ้าท่านมองตามนั้นก็รอดไปอย่าลืมนะต้องสามศาลเลยนะ แต่ถ้าท่านมองตามอีกฝ่ายว่าไม่ได้ คุณอารักขาเงินของประชาชนคุณไม่บอกเขาว่าคุณล้มละลายแล้วคุณใช้บัญชีนอมินีมารับเงินบริจาคแทนเนี่ย ไม่ได้ถึงเวลาใครจะรับผิดล่ะ นะคะ ต้องถามว่าตรงนี้เป็นเจตนาอะไรที่ไม่บอก เป็นเจตนาอะไรนอกจากไม่บอกว่าตนเองเป็นบุคคลล้มละลายแล้วยังไม่บอกชื่อ แล้วต่อมาภายหลัง จะบอกว่า แล้วต่อมาภายหลังจะบอกว่ามันอยู่ในราชกิจจานุเบกษาอยู่แล้วก็ไปค้นสิเอาชื่อไปใส่สิ ประเด็นก็คือคุณต้องไปตอบคำถามถ้ามันขึ้นถึงศาลนะคุณต้องไปตอบคำถามในศาลว่าเอาชื่อไปใส่ตรงไหนก่อนในเมื่อคุณไม่เคยเผยชื่อคุณเลย ชื่อคุณถูกเผยเปิดเผยด้วยเพจ ที่เขาขุดคุยทั้งสิ้น ตรงนี้ถามว่าเป็นเจตนาทุจริตตามมาตราสามสี่หนึ่งไหมก่อนจะไปพูดถึงว่าล้มละลายต้องปกปิดได้ปกปิดล้มละลายหรือไม่ปกปิดล้มละลายเอาเจตนาทุจริตก่อน เอาคำนี้ให้แตกก่อน เจตนาทุจริตไหมแบบนี้นะคะซึ่งตรงนี้ไปว่ากันในศาลเป็นความสุ่มเสี่ยงมากๆและอันตรายมากๆมากๆมากๆเลย ต่อมาต่อมาสิ่งที่ สิ่งที่ต้องระวังให้ดีคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ถูกกล่าวโทษ คดีโกงอ่าคดี อ่า คดีฉ้อโกงประชาชน เมื่อถูกกล่าวโทษนะ เส้นทางการเงินเปิดทันที เส้นทางการเงินของบุคคลที่เกี่ยวข้องเปิดทันที นะคะ เราจะรู้หมดเลยว่าเงินนั้นไปกระแสไปไหนบ้าง แล้วถ้าหากมีการใช้จ่ายเงินบริจาค ต้องมีใบเสร็จมายิงตรงเหมือนที่ครูนัทบอกว่าเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไม้บรรทัดขีดเส้นใต้ ว่าเงินโอนออกยอดนี้ไปที่ร้านข้าวมันไก่ เงินโอนออกยอดนี้ไปที่ร้านขายข้าวสาร ตามจำนวนนี้เพื่อเอามาเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมตามนี้ เงินโอนออกตามจำนวนนี้เท่านี้เป็นเงินที่มาจากการบริจาคเท่านี้ออกไปเท่านี้มันต้องยิงระบบบัญชีได้แบบนี้ มันถึงจะแก้เจตนาทุจริตตรงนี้ได้ ถ้ามีหลุดไปแม้แต่รายการเดียว จะบอกไม่มีเจตนายากไปยากเพราะอะไรเพราะคุณมีเจตนาปกปิดมัดที่หนึ่งข้อที่จริงมันมัดหมดแล้วและคุณให้การรับสารภาพคุณยื่นคำให้การบนสื่อออนไลน์เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นลูกความครูนัทนะครูนัทจะบอกเลยว่าถ้าหากว่าพูดอะไรในสื่อออนไลน์ ในสิ่งที่พี่ไม่อนุญาตพี่ถอนทนายทันที เพราะกูทำงานยากกูทำงานไม่ได้มึงเล่นรับสารภาพหมดแล้วกูจะเอาอะไรไปสู้คดี รับสารภาพทุกเม็ดแล้ว อย่างเงี้ยเอาอะไรไปสู้คดีถ้าเป็นลูกความครูนัทครูนัทถอนทนายเลย และถ้าเป็นลูกความครูนัทครูนัทจะบอกเลยยิ่งคดีหมิ่นประมาทนะครูนัทจะบอกเลยว่าครูนัทจะถามเลยว่าเขาด่าเราเราด่าเขาไหม ถ้าบอกไม่ได้ด่าเขารับคดี ไม่ได้ด่าเขากลับรับคดีแล้วระหว่างมีคดีห้ามโพสต์แซะห้ามโพสต์อะไรทั้งสิ้น ห้ามทั้งสิ้น ไม่ได้ทั้งสิ้น เพราะคุณจะเสียความเป็นผู้เสียหายแล้วมันแก้ยาก เคยมีคดีที่ครูนัททำนะ ฟ้องหมิ่นประมาท ฟ้องหมิ่นประมาทคือลูกความครูนัทเนี่ย ถูกเจ้าสำนักรายหนึ่งฟ้อง นะคะคดีนี้ขึ้นสื่อออนไลน์เลย เป็นคดีดัง ถูกเจ้าสำนักสอนธรรมสำนักหนึ่งฟ้องลูกความครูนัทเป็นอดีตศิษย์นะคะ อ่าไม่ใช่สำนักกะลาไม่ใช่สำนักกะลา ถูกฟ้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่า เจ้าสำนักเนี่ยก็เป็นการให้ให้สัมภาษณ์สื่อ แล้วระบุชื่อลูกความครูนัทด้วย นะคะว่า คนนี้เป็นคนไปเผยแพร่เรื่องราวในสำนัก นะคะ อ่าแล้วเขาก็ฟ้องลูกความครูนัทข้อหาเผยแพร่เรื่องราวในในเผยแพร่เรื่องราวต่างๆในสำนักหรือพูดหมิ่นประมาท นะ ปรากฏว่าพอไปดูที่มาที่ไปอ้าวเจอว่าเขามีการพูดชื่อลูกความเรา เราก็บอกว่าอันนี้เขาก็หมิ่นประมาทถามก่อนว่านอกจากนอกจากตามฟ้องที่ถูกเขาฟ้องอ่ะครั้งนี้ครั้งเดียวเนี่ย พี่ไปพูดถึงเขาที่ไหนอีกไหมไม่มีเลยครูพี่ไม่เคยพูด พี่ไม่เคยพูดเลย ไอ้คดีของเขาเราว่าความนี่ยกฟ้องตั้งแต่ไต่สวนมูลฟ้องนะ พอไต่สวนมูลฟ้องปุ๊บ เจ้าสำนักที่ฟ้องเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะ นะคะมีทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์นะคะและก็ เขาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับหนังสือที่เขียนออกมานะคะซึ่งเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันศาลยกฟ้องเพราะแสดงความเห็นโดยสุจริต พอมาคดีที่เราฟ้องเขามั่งละทีนี้ครูนัทถามข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วไม่มีมีแค่นี้ ปรากฏว่าตอนไต่สวนมูลฟ้อง ทนายฝ่ายตรงข้ามถามค้านมาเท่านี้ นอกจากคุณพูดที่นี่แล้วคุณยังไปพูดที่นั่นอีกที่นี่อีกครูนัทนี่นั่ง กุมขมับเลยหายแล้วกูงานนี้ กูว่ายกแหง กุมขมับอย่างนี้เลยนะ แก้อะไรไม่ได้แล้ว แก้อะไรไม่ได้แล้วถ้าบอกความจริงนะแต่ตอนนั้นจะบอกเลยไม่ต้องไปฟ้องเขา ยกฟ้องแน่แน่ ปรากฏแก้อะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าเขามาเป็นชุดเลยมาเป็นชุดเลย รับข้อเท็จจริงหมดเลย ศาลยกฟ้องไต่สวนมูลฟ้องเหมือนกัน บอกว่าโจทก์เนี่ย จำเลยเนี่ยพูดถึงโจทก์แค่ครั้งเดียวในรายการเนี่ยแต่โจทก์พูดถึงจำเลยซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยกฟ้อง เห็นไหมคะ สิ่งที่ไม่ได้บอกทนายหรืออะไรก็ตามที่ครูนัทสั่งแล้วทำผิดจากที่ครูนัทสั่ง ครูนัทถอนทนายทันที ถอนทนายไม่คืนเงินด้วยนะจะบอกให้นะ ถ้าผิดคำสั่งครูนัทนะถอนทนายไม่คืนเงินด้วยอยากได้ไปฟ้องเอา ฟ้องมาก็จะฟ้องกลับอีกไม่โกง นะคะเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่ข้อเท็จจริงมันปรากฏแก้ยาก แก้ยากจากคลิปไลฟ์จากอะไรต่างๆต้องไประวัดระมัดระวังให้ดียิ่งแก้ยิ่งมัดตัวยิ่งแก้ยิ่งมัดตัว ตอนนี้ข้อเท็จจริงมันเปิดมาตามนี้หมดแล้วเพราะฉะนั้นถามว่าประเด็นนี้ไปวัดใจกันกับศาลก็แล้วกันว่าต้องปกปิดหรือไม่ปกปิดถ้ามีการฟ้องนะ ถ้าไม่มีการฟ้องแล้วไปนะ ถ้ามี การฟ้องหรือหรือใคร หรือใครไป งี่เง่ากับพี่เปียกเขาเยอะมากเนี่ยพวกด้อมทุยทั้งหลายเนี่ยนะไปด้อมทุยกับเขาเยอะมากเนี่ย เขาหมั่นไส้ขึ้นมาเนี่ยเขาไปกล่าวโทษนะแล้วเมื่อวานนี้พี่เปียกเขาให้สัมภาษณ์ในรายการทนายของเขาเนี่ยทนายกองทัพธรรมมีทั่วประเทศไทยนะลุกขึ้นกล่าวโทษคนละหนึ่งโรงพักนะเจ็ดสิบกว่าจังหวัดตาย ตาย นอกจากนั้นไม่พอนะ ถ้าเส้นทางการเงินดันปรากฏเปิดออกมาแล้วมีไปตรงอื่นนะ ไม่ได้ประกันตัวนะจ๊ะ ไม่ได้ประกันตัวนะ ศาลให้ประกันตัวยากมากในคดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ยากจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าไปคิดว่า อะไรก็ได้หรืออย่าไปคิดว่ามัน มันง่ายจริงๆถ้าโปร่งใสไม่มีอะไรต้องกังวล โปร่งใสไม่มีอะไรต้องกังวลเลยเพราะสมมุติพี่เปี๊ยกเขาไปกล่าวโทษแล้วเนี่ย ตำรวจเขาก็จะเรียกมาสอบ มาสอบนะตำรวจเขาก็จะเป็นผู้เสียหายพนักงานสอบสวนเป็นผู้เสียหายแล้วกล่าวโทษ นะคะพอกล่าวโทษเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผู้ถูกกล่าวโทษเนี่ย จะตกเป็นผู้ต้องหา อ่าขอโทษพอถูกตั้งสอบสวนสมมุติพี่เปียกเขาไปกล่าวโทษพอพี่เปียกเขาไปกล่าวโทษเสร็จพนักงานสอบสวนเป็นผู้เสียหายผู้เสียหายตั้งข้อหา ตั้งข้อหาแล้วเนี่ยหมายเรียกผู้ต้องหามาเนี่ย ต้องมาให้การพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วมาดูเรื่องเขาจะให้ประกันตัวไหมเพราะคำให้การที่ให้การเนี่ยถ้าให้การได้ไม่ตรงกับไม่ตรงกับชี้แจงไม่ได้ตามเส้นทางการเงินที่ตำรวจเขาสืบมาเนี่ย เขาฝากขังเลยนะ มันจะเป็นประเด็นนะ บางทีอ่ะพี่ถึงบอกว่าไงว่า เรามี เอฟ ซี เยอะนะมีคนชอบเราสามล้านแต่อย่าลืมว่าประชาชนคนไทยมี หกเจ็ดสิบ ล้าน เขาอาจจะไม่ได้ชอบเราทั้งประเทศเราต้องระมัดระวัง เราอย่าไปเอาโลกในออนไลน์มาเป็นโลกแห่งความเป็นจริง โลกในออนไลน์ไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง เพราะฉะนั้นต้องต้องระมัดระวังเหมือนกันเราไม่รู้หรอกว่าใครจะกลั่นแกล้งเรา หรือใครจะหาเรื่องเราหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะต้องระมัดระวังนะคะแล้วบางทีอ่ะ อย่าไปวาดฝันว่าเฮ้ยกูไม่ได้บวชแล้วเดี๋ยวกูก็จะรับบริจาคฉ่ำ เอาไอ้ตรงประกันตัวให้รอดก่อน อย่าเพิ่งไปพูดเรื่องรับบริจาคฉ่ำเอาตรงประกันตัวให้รอดก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องต้องระมัดระวังมากๆสำหรับทุกท่าน วันนี้เรามาเรียนตรงนี้นะคะเพื่อว่าให้ตัวเราเองได้มีความเข้าใจ ครูนัทไม่ชี้หรอกว่าเป็นทุจริตหรือไม่เป็นทุจริต ไม่ชี้หรอกเพราะว่ามันต้องดูที่เส้นทางการเงิน เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งเส้นทางการเงินทุกวันนี้ยังไม่ได้เปิดถ้าเปิดเส้นทางการเงินเนี่ยใสเลย ถ้าสุจริตจริงจะใสเลยทุกอย่างจะจบเลยไอ้ประเด็นเรื่องปกปิดไม่ปกปิดไม่ใช่ประเด็นเลย ครูนัทถึงบอกไงว่าไอ้เรื่องปกปิดไม่ปกปิดอย่าเพิ่งไปคุยอย่าเพิ่งไปคุย คุยทีหลังเรื่องปกปิดคุยทีหลังเอาทุจริตหรือไม่ก่อน มาตราสามสี่หนึ่งผู้ใดโดยทุจริตเอาเจตนาทุจริตก่อน ว่าทุจริตหรือไม่ทุจริตก่อน ถ้าเส้นทางการเงินมาใสนะ ใสชี้แจงได้มีใบเสร็จทุกเม็ด จบนะ ปกปิดไม่ปกปิดไม่ต้องพูด เลิกเลิกกัน ไม่ต้องพูดเลย เพราะว่าไม่ทุจริต ทุจริตเป็นองค์ประกอบภายนอกด้วยเป็นองค์ประกอบภายในด้วย เพราะทุจริตเป็นเจตนาด้วยและทุจริตเป็นองค์ประกอบภายนอกด้วยพฤติกรรมด้วย เวลาคุณนัทสอนกฎหมายเนี่ย เวลาคุณนัทถามว่า จะผิดหรือไม่ผิดกฎหมายให้ดูอะไร ร้อยคนลูกศิษย์ครูนัทร้อยคนตอบว่าดูเจตนาครูนัทบอกไม่ใช่ถ้าใครบอกว่าดูเจตนาแปลว่าไม่ได้เรียนจากครูนัท เพราะครูนัทไม่ได้ให้ดูเจตนาก่อนครูนัทให้ดูการกระทำก่อน ให้ดูการกระทำก่อนหนึ่งมีการกระทำไหม ถ้าไม่มีการกระทำ จบ ไม่ได้ไปต่อพอแค่นี้เลยแต่ถ้ามีการกระทำถึงไปต่อว่าการกระทำนั้นครบองค์ประกอบภายนอกไหม ถ้าการกระทำนั้นครบองค์ประกอบภายนอกไปดูต่อว่า รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบภายนอกนั้นไหม ถ้าไม่รู้ข้อเท็จจริงก็จบอีกเหมือนกันไม่ต้องไปต่อ ถ้าองค์ประกอบภายนอกไม่ครบก็ไม่ต้องไปต่อที่รู้ข้อเท็จจริงไหม ถ้าไม่รู้ข้อเท็จจริง ก็ไปต่อถ้าไม่รู้ก็จบ ไปต่ออีกไปต่อที่ว่าแล้วสำคัญผิดในข้อเท็จจริงนั้นไหม รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบภายนอกไหมสำคัญผิดในข้อเท็จจริงนั้นไหมแล้วถึงไปที่เจตนา เจตนานี่ด่านกลางๆเลย ว่าไอ้ข้อเท็จจริงและองค์ประกอบภายนอกที่เรารู้แล้วนั้นเนี่ยได้กระทำโดยเจตนาประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลหรือไม่